การเดินทางไกลในสังสารวัฏ เราจำเป็นจะต้องมีเสบียงติดตัวไป เพื่อดำเนินชีวิตได้อย่างสะดวกสบาย มีความสมบูรณ์พร้อมกว่าเดิม สามารถสร้างบารมีได้ดีกว่า ที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ โดยเฉพาะการสร้างบารมี เพื่อรื้อสัตว์ขนสัตว์เข้าสู่อายตนะนิพพาน จำเป็นต้องมีบุญใหญ่ เอาไว้เป็นเสบียงหล่อเลี้ยงตนเองและหมู่คณะ บุญที่เราสั่งสมเอาไว้ จะกลั่น กลายเป็นดวงบุญติดแน่นอยู่ที่ศูนย์กลางกายของเรา คอยส่งผลให้เป็นผู้ถึงพร้อมไปด้วย รูปสมบัติ คุณสมบัติ และก็ทรัพย์สมบัติ ทำให้สร้างบารมีได้อย่างสะดวกสบายยิ่งยิ่งขึ้นไป ดังนั้น การสั่งสมบุญ จึงเป็นเรื่องหลักของนักสร้างบารมี ผู้มีพระนิพพานเป็นเป้าหมาย พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในขุททกานิกายธรรมบทว่า ปุญญัญเจปุริโสกยิรา กยิลาเถนังปุณปุนัง ตัมหิฉันทังกยิราถะ สุโขปุญญสะอุจโย ถ้าบุรุษจะพึงทำบุญ ควรทำบุญนั้นบ่อยๆ ควรทำความพอใจในบุญนั้น เพราะการสั่งสมบุญนำสุขมาให้ การสั่งสมบุญเป็นเรื่องใหญ่ที่สำคัญ ที่เราจะต้องทำเป็นประจำสม่ำเสมอ ควบคู่ไปกับการทำภารกิจหน้าที่การงาน การศึกษาเล่าเรียน บุญจะหนุนนำให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงาน และสิ่งที่พึงปรารถนา ถ้าหากว่า ไม่มีบุญมาหล่อเลี้ยงเสียแล้ว เมื่อดวงบุญในตัวมีน้อย จะทำอะไรก็ติดติดขัดขัด ไม่ได้รับความสะดวก จึงยากที่จะประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่ตั้งใจไว้ นั่นก็ให้รู้ว่า กำลังบุญในตัวของเรามีน้อยแล้ว ต้องรีบขวนขวายทำให้มากยิ่งขึ้น บุญกุศลที่เกิดจากการให้ทาน เป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายที่สุด และเป็นสิ่งสำคัญที่พระพุทธเจ้า และพระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านได้ให้ความสำคัญเป็นอันดับแรก เพราะหนทางไปสู่อายตนะนิพพานนั้น จะต้องมีทานบารมีเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง ซึ่งจะทำให้การสั่งสมบุญด้านอื่นๆ ได้รับความสะดวกสบายตามไปด้วย เพราะถ้าหากไม่มีโภคทรัพย์สมบัติ เมื่อถึงคราวจะรักษาศีล หรือปลีกเวลามานั่งสมาธิเจริญภาวนา ก็ทำได้ยากลำบาก ทำได้ไม่ดีเท่าที่ใจปรารถนา ดังนั้น คนมีปัญญาต้องหมั่นให้ทานบ่อยๆ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงประกาศยกย่องพระอัญญาโกณฑัญญะ ให้เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ทางด้านรัตตัญญู ผู้รู้ราตรีนาน คือเป็นผู้บรรลุธรรมก่อนใครในบรรดาสาวกทั้งหมด เพราะว่า เวลาท่านจะทำบุญกุศลอะไร ท่านก็จะทำก่อนใคร เป็นประเภทตุริตะตุริตังสีขะสีขัง คือรีบทำความดีโดยไม่มัวรอช้า ไม่โอ้เอลังเลใจ ให้ทานเพื่อกำจัดความตระหนี่ออกจากใจ กลัวว่าขณะที่กำลังมีศรัทธา ความตระหนี่จะเข้ามาครอบงำจิตใจเสียก่อน ต้องรีบฆ่าความตระหนี่ ตีกระหน่ำความตระหนี่ให้พ่ายแพ้ไป ไม่ให้งอกเงยขึ้นมาอีก เหมือนตาลยอดด้วน ท่านทำอย่างนี้จนเป็นจริตอัธยาศัย เหมือนในสมัยของพระวิปัสสีพุทธเจ้า ท่านได้มาเกิดเป็นพ่อค้าชื่อมหาการ มีน้องชายคนหนึ่งชื่อว่าจุลการ ผู้คนสมัยนั้น มีความศรัทธาเลื่อมใส ในพระพุทธศาสนามาก ถึงขนาดที่ว่า ต้องต่อแถวกันถวายทานเลยทีเดียว วันหนึ่ง ชาวบ้านได้ถวายภัตตาหารหวานข้าว แด่คณะสงฆ์ ซึ่งจาริกมาจำพรรษาอยู่ที่หมู่บ้านของท่าน มหาการเห็นหมู่สงฆ์ ผู้มีความสงบสำรวม ก็เกิดความศรัทธา อยากจะถวายทาน แต่เงินทองที่จะเอามาซื้ออาหารถวาย ยังไม่มี แต่ก็อยากจะทำบุญ ท่านจึงปรึกษาน้องชายว่า จะเอารวงข้าวสาลี ซึ่งกำลังเป็นน้ำนมอยู่ มาทำเป็นข้าวยาคูถวายพระภิกษุ จุลการเห็นว่า ไม่น่าจะต้องรีบทำอย่างนั้น จึงบอกว่า ใครๆเขาไม่ทำกันอย่างนี้หรอก ทำไมเราไม่รอให้รวงข้าวสุกเสียก่อน จึงค่อยถวายทานทีเดียวเลย เมื่อน้องชายคัดค้านอย่างนั้น มหาการก็ไม่ได้สนใจ ท่านคิดว่า ขณะที่กำลังมีศรัทธานี้ ต้องรีบให้ทาน ไม่อยากพลาดโอกาสที่จะได้บุญใหญ่ จึงขอแบ่งผลผลิตในส่วนของตนเอง และก็ให้คนงานช่วยกัน ผ่าท้องรวงข้าวสาลี นำมาทำเป็นข้าวยาคูผสมกับน้ำนม ถวายแด่พระพุทธเจ้าและพระภิกษุสงฆ์ ด้วยความปลื้มปิติ เบิกบานใจ ในฤดูทำนาครั้งนั้น มหาการ ถวายทานทั้งหมด9ครั้ง ทั้งเวลาทำข้าวเม่า เกี่ยวข้าว นวดข้าว จนกระทั่งขนข้าวขึ้นยุ้งฉาง ตลอดฤดูทำนาครั้งนั้น ท่าน รู้สึกเต็มอิ่มใจชุ่มอยู่ในบุญ เมื่อละโลกไปแล้ว ก็ได้ไปบังเกิดในสวรรค์ เสวยสุขอยู่ในเทวโลก พรั่งพร้อมไปด้วยสมบัติอันเป็นทิพย์ทุกอย่าง เมื่อลงมาเกิดในเมืองมนุษย์ ก็เป็นผู้ไม่ประมาท ได้สั่งสมบุญกุศลเรื่อยมา ท่านเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสองภพภูมินี้เท่านั้น จนมาถึงสมัยพระพุทธเจ้าของเรา ท่านก็มาเกิดในตระกูลของพราหมณ์มหาศาล มีชื่อว่าโกณฑัญญะ ได้รับการถ่ายทอดศิลปะวิทยาจากบิดา จนเชี่ยวชาญในการดูลักษณะมหาบุรุษ หลังจากที่เจ้าชายสิทธัตถะประสูติได้5 วัน ท่านได้รับคัดเลือก ให้เป็นหนึ่งในพราหมณ์108 คน ที่ได้รับเชิญให้ไปฉันในพระราชวัง นอกจากนี้ ยังได้รับคัดเลือก ให้เป็นหนึ่งใน8ของผู้ที่มีความรู้ ความชำนาญในการทำนายลักษณะ พราหมณ์7 คน ตรวจดูลักษณะของเจ้าชายสิทธัตถะแล้ว ก็ทำนายว่า ถ้าพระราชกุมารนี้ อยู่เสวยราชสมบัติ จะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ แต่ถ้าเสด็จออกบวช จะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ศาสดาเอกของโลก ส่วนโกณฑัญญพราหมณ์หนุ่ม ตรวจดูพระลักษณะโดยละเอียด ก็ยกนิ้ว ชูขึ้นนิ้วเดียว พร้อมกับทำนายว่า ลักษณะอันประเสริฐเช่นนี้ ไม่ใช่ลักษณะของผู้ครองเรือน เจ้าชายจักเสด็จออกบวช ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแน่นอน ซึ่งก็เป็นไปตามคำทำนายของท่านจริงๆ เพราะปราสาททั้งสามฤดู ที่พรั่งพร้อมไปด้วยนางสนมกำนัล ไม่อาจจะผูกพัน เหนี่ยวรั้งเจ้าชายสิทธัตถะไว้ได้ เพราะบารมีที่สั่งสมมานั้นเต็มเปี่ยมแล้ว พระองค์จึงตัดสินพระทัยออกผนวด เพื่อแสวงหาหนทางหลุดพ้นในที่สุด เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะ ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว พระองค์ได้แสดงธรรมเทศนา โปรดปัญจวัคคีย์เป็นชุดแรก และโดยบุญกุศล ที่สั่งสมมาข้ามภพข้ามชาติ ที่เวลาจะทำบุญทำกุศล ก็จะทำก่อนเสมอ ทำให้ท่านโกณฑัญญะได้บรรลุธรรม เป็นพระโสดาบัน เป็นอริยสาวกในพระพุทธศาสนาเป็นองค์แรก เมื่อพระพุทธเจ้าเทศน์ให้ฟังครั้งที่สอง ท่าน ก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ผู้บรรลุวัตถุประสงค์ของชีวิตแล้ว เห็นไหมจ๊ะ ว่าความปรารถนาต่างๆ จะสำเร็จผลขึ้นมาได้นั้น ล้วนเกิดจากการประกอบเหตุเอาไว้อย่างดีแล้วทั้งสิ้น ใครปรารถนาผลอย่างไรก็ต้องประกอบเหตุอย่างนั้น เมื่อมีจิตศรัทธา ปรารถนาจะสั่งสมบุญ แล้วลงมือกระทำทันทีโดยไม่รอช้า เวลาบุญส่งผล ย่อมได้รับอานิสงส์ก่อนใคร เหมือนอย่างพระอัญญาโกณฑัญญะ ในที่สุดนี้หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถาน ตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์